สวัสดีค่ะ พี่พีชนะคะ วันนี้ จะมาแนะนำในเรื่องการใช้ V-Planta เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีเพื่อนแนะนำให้ใช้ก็เลยใช้ลองดูว่า เออมันเป็นยังไง มีผักที่บ้านแล้วก็ลองใช้ คือการใช้นี่ก็คือพี่จะใช้แค่ครึ่งช้อนปาด ต่อน้ำยี่สิบลิตร แล้วฉีดฉีดพ่น เป็นแบบละอองฝอย แล้วพอใช้แล้วก็ติดใจอย่างเช่นเราใช้ ขนุนด้วยอยู่ที่บ้านก็มีขนุนจะมีลูกใหญ่มาก ขนุนลูกใหญ่แล้วก็พอเรา พอสุกนะคะ จะผ่าออกเป็นสีแดงสวย แล้วก็รสจะหวานมาก แล้วก็ทุกที่พืชที่อยู่ในบ้านเราเราจะใช้ V-Planta ทุกทุกอย่างเลย ซึ่ง V-Planta เราเนี้ย สุดยอดมากๆค่ะ อยากแนะนำให้ทุกท่านอ่ะ ที่คิดจะใช้ สารเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับพืชนะคะ อันนี้เหมือนเหมือนกับสารเพิ่มประสิทธิภาพคืออาหารเสริมพืช ถ้าเราใช้แล้ว มันจะคุ้มลดต้นทุนแล้วก็ผลผลิตเราเพิ่มนะคะ จากเหมือนฝรั่งที่บ้านไม่ออกไม่ออกลูกเลย แต่ปีนี้ลูกดกมาก เมื่อวานนี้ห่อได้ประมาณสามสิบห้าลูก จากปีที่แล้วได้แค่สามลูก จะต่างกันมากค่ะ การใช้ตัวนี้ใช้ง่ายปลอดภัยคือเป็นสารอินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ปลอดภัยแต่ผู้ใช้แล้วก็ผู้กินแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่รอบข้าง เรารู้ว่าต้นไม้นี่ก็ปลอดภัยหมด